สวัสดีครับนานาทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพานานานะครับมาคลายข้อสงสัยที่ว่านะครับเครื่องยนต์ สี่ เจ เค หนึ่ง จี ซี เอ็กซ์ นะครับหรือว่า สองจุดห้า VGS สามารถใช้กรองอากาศของ สามจุดศูนย์ VGS หรือว่า สี่ เจ เจ หนึ่ง จี ซี เอ็กซ์ ได้หรือไม่นะครับ จริงๆแล้วนะครับผมขออนุญาตตอบก่อนเลยนะครับทั้งๆที่ยังไม่ได้ถอดออกมานะฮะสามารถใส่กันได้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะโชว์ให้นานาได้ดูนะครับว่าเขาใส่กันได้จริงไหม นะครับ เอ่อพอดีมีนานาแล้วก็น้องๆสอบถามกันเข้ามาเยอะมากว่าสามารถที่จะใช้กรองของ สามจุดศูนย์ ได้ไหมถ้าเกิดใช้เครื่องยนต์ สองจุดห้า VGS นะครับก็อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะใส่ได้ไหมนะครับสำหรับขั้นตอนของการ ถอดนะครับก็ง่ายมากนะครับเขาก็จะมีล็อกอยู่สองจุดนะครับก็คือจุดนี้แล้วก็จุดนี้นะครับ มีคลิปอยู่แล้วแหละนะครับที่เป็นการเปลี่ยนอย่างละเอียดนะนะก็ไปดูคลิปนั้นเป็นเป็นแนวทางร่วมไปด้วยก็ได้นะครับแล้วก็จะมีล็อกล็อกสองตัวนี้นะอยู่บริเวณนี้นะครับเป็นแบบสอดนะครับก็คือ ปลด ตัวนี้ออก แล้วก็อีกข้างหนึ่งเป็นลักษณะเดียวกันนะครับแล้วก็ ยกฝั่งนี้ขึ้นเนี่ยฮะยกง่ายๆยกฝั่งนี้ขึ้นแล้วก็ดึงถอยเข้ามาตรงๆลักษณะนี้อ่ะเดี๋ยวผมทำให้นานาดูนะครับ เนี่ยฮะเห็นไหมฮะ ง่ายๆเลยนะครับไม่ต้อง อ่า ใช้ความสามารถได้เลยเลยนะครับเนื่องจากล็อกเขา ขออภัยครับเนื่องจากล็อกเขาทำขึ้นมาค่อนข้างที่จะง่ายมากนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็เอากรองออกมาง่ายๆอ่ะเดี๋ยวผมเอากรอง สองจุดห้า นะครับ ออกมาให้นานาได้ดูนะครับก็ค่อยๆออกมานะครับ นี่ ออกมาแล้วนะครับนี่คือคือกรอง สองจุดห้า VGS นะครับ นี่นานาจะเห็นว่าเขามี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สลักนำทางนะครับเอาไว้ใส่นะครับนานาอย่าใส่กลับด้านนะนะครับนี่เขาจะมีอยู่ด้านเดียวนะครับหันด้านนี้เข้าหาเครื่องยนต์นะครับของ สองจุดห้า นะครับจะต่างกับ สามจุดศูนย์ VGS ตรงที่ด้านหลังเขาไม่มีใยแก้วนะครับลักษณะนี้ นี่เขาจะเป็นอย่างนี้ อ่ะเดี๋ยวผม ขอไปครับเดี๋ยวผมเอากรอง สามจุดศูนย์ ให้นานาได้ชมกันนะครับ ขออภัยนานาด้วยนะครับพอดีเมื่อสักครู่นะครับเจ้า iPhone ของผมนะครับที่ใช้บันทึกคลิปนี้อยู่นะครับ ดันอัปเดต iOS ซะอย่างนั้นนะครับถ่ายทำอยู่ดีๆก็อัปเดตขึ้นมาเฉยเลยนะครับก็ ต้องขออภัยนานาด้วยนะครับอ่ะมาเริ่มต้นกันอีกทีนะครับ ไม่รู้ถึงไหนแล้วก็ไม่รู้เมื่อสักครู่นะครับอ่ะโอเคผมขออนุญาตเริ่มต้น อ่าจากตรงนี้ไปเลยนะครับต่อจาก อันที่แล้วไม่รู้ว่าต่อหรือไม่นะครับก็ ในช่วงเวลาที่เจ้า iPhone ผมอัปเดตอยู่นะครับผมก็เลยถือโอกาสไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับก็เลยถอดนะครับ ฝานะครับออกไป นะครับ เพื่อให้น้าๆเนี่ยได้เห็นว่าเจ้ากรองเนี่ยนะครับ อันนี้กรอง สองจุดห้า VGS นะนะครับกรอง สามจุดศูนย์ เนี่ยจะสามารถใส่ลงได้พอดีไหมนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเอาตัวกรอง สามจุดศูนย์ VGS มาให้น้าๆชมกันครับผม มาแล้วนะครับนี่ก็คือกรอง สามจุดศูนย์ VGS นะครับอ่า อันนี้คือเบอร์ผ่านนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็เป็นกรองปกตินะครับ แกะออกมานะครับ นี่ ออกมาก็จะเห็นเลยความแตกต่างนะครับ สามจุดศูนย์ VGS นะครับเขาจะมีใยแก้วอยู่ด้านล่างลักษณะนี้นะครับ สองจุดห้า จะไม่มี เห็นไหมฮะนี่นะครับ อ่ะเรามาดูที่ สามจุดศูนย์ VGS กันนะครับ ประมาณโอ้ยขออภัยครับ มันก็ไม่มีอะไรนะนะครับมันก็เหมือนกันแหละนะครับต่างกันตรงที่ด้านล่างนะครับอ่ะ นะครับความสูงของครีบเท่ากันนะครับ ขนาดเท่ากันนะครับจุดที่ต่างกันก็คือจุดนี้ อีกจุดหนึ่งนะครับนี่ สองจุดห้า VGS เขาจะมีครีบล็อกมาให้นะครับครีบนำทางในการติดตั้งส่วน สามจุดศูนย์ จะไม่มีนะครับ การติดตั้ง สามจุดศูนย์ เข้าไปนะครับตัวง่ายๆเลยนะฮะนี่โลโก้นะครับจะหันไปทางหน้ารถ ลักษณะนี้นะครับ อ่าโอเคอ่ะเดี๋ยวมาลองติดตั้งให้นานาได้ชมกันครับผม อ่าคลิปนี้ด้นสดนะครับไม่มีสคริปต์อะไรเลยนะครับก็ อาจจะ ยาวสักหน่อยนะครับจริงๆอยากจะทำคลิปสั้นๆแต่ก็ไม่เคยสั้นสักทีนะครับ อ่ะแกะออกมานะครับ อ่า ประมาณนี้ นะครับ ต่อจากนั้นนะครับในขั้นตอนที่ใส่ก็ใส่ลงไปเลยฮะตรงๆหันโลโก้ไปทางหน้ารถนะครับใส่ลงไปอ่าดูซิว่าเขาจะใส่ได้ไหม นี่ นั่นนะเห็นไหมครับ ใส่ได้พอดีเท่ากันเลยเหมือนกันเลย นะครับเพียงแค่เขาไม่มีตัวล็อกตรงบริเวณนี้เท่านั้นนะครับ แต่ก็ใส่ได้เหมือนกันนี่เห็นไหมฮะ เข้าล็อกพอดีนะครับขนาดเท่ากันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของใส่ สามจุดศ ศูนย์ ในเครื่อง สองจุดห้า VGS เนี่ยนะครับ มันจะมีผลอะไรไหมนะครับ ก็ อย่างแรกเลยนะครับ ความ flow ของอากาศนะครับ ตัวนี้ก็จะ flow flow น้อยกว่านะครับ เนื่องจากเขามีใยแก้วอยู่ด้านล่างนะครับ ของ สองจุดห้า จะไม่มีใยแก้วนะครับ แต่ข้อดีของเขาก็คือ หากนานาเพิ่มกำลังของเครื่องยนต์ขึ้นมานะครับ ก็ควรจะเปลี่ยน กรองมาเป็น สามจุดศูนย์ VGS ซะนะครับ เนื่องจากเขามีใยแก้วค้ำโครงอยู่ด้านล่างนะครับ ตัวครีบเขาจะได้มีมีโครงนะครับ จะได้ไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ยุบตัวนะครับ หรือไม่บิดตัวเข้าหากันนั่นเองนะครับ แล้วก็ประสิทธิภาพในการกรองก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะลองใส่ของ สามจุดศูนย์ VGS ดูนะครับ อ่า นี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมจะใช้งานกรอง สามจุดศูนย์ VGS อย่างจริงๆจังๆนะครับ ปกติก็แค่ทำคลิปให้ผู้สนับสนุนเท่านั้นนะครับ แล้วก็ถอดออกใส่กรอง สองจุดห้า นะครับ แต่วันนี้ครั้งนี้นะครับ ผมจะลองใช้ สามจุดศูนย์ VGS แบบยาวๆดูนะครับ จนครบอายุของเขานะครับ แล้วก็ ถ้ามีโอกาสนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสรุปให้นานาอีกครั้งหนึ่งว่าตัวกรองเขาเนี่ยนะครับ เขาจะมีเอฟเฟกต์อะไรต่อเครื่องบ้างนะครับ ในลักษณะที่ใช้งานยาวๆนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็อยากให้ ไขความกระจ่างนานาว่ากรอง สามจุดศูนย์ VGS เนี่ยสามารถใส่ในเสื้อกรองของ สองจุดห้า VGS ได้แบบพอดิบพอดีเลยนะครับ แต่ก็จะมี ทริคในการใส่นิดหน่อยนะครับ ก็แค่ หันโลโก้นะครับ มาทางด้านหน้า ในส่วนของเดิมเนี่ยโลโก้จะไม่อยู่ด้านหน้านะ โลโก้จะอยู่ด้านหลังนะครับ นี่ นะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับ ก็จะมีการติดตั้งนะครับ โอ้ ผมลืมเลย อ่ะ สักครู่นะครับ นี่นะครับ Airflow Sensor นะครับ หากน้านาได้ถอดเสื้อกรองออกมาแล้วนะครับ ขอไปครับ หากน้านาได้ถอดฝาเสื้อกรองออกมาแล้วนะครับ ก็ควรจะทำความสะอาดเขาด้วยนะครับ ใช้ตัวนี้นะครับ Contact Cleaner นะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ที่เขาเขียนว่า Contact Cleaner นะครับ ประมาณนี้ อย่าใช้น้ำยาล้างอเนกประสงค์นะครับ ให้ใช้ที่เขาเขียนว่า Contact Cleaner เท่านั้นนะครับ เนื่องจาก Contact Cleaner เวลาล้างเสร็จแล้วเนี่ย เขาจะไม่ทิ้งคราบน้ำนะครับ หรือจะไม่กลั่นตัวเป็นน้ำ ถ้าน้านาใช้น้ำยาล้างอเนกประสงค์น้านาจำเป็นจะต้อง รีบเป่านะครับ ใช้บอลโวเป่าให้แห้งโดยเร็วที่สุดนะครับ แต่ถ้าเป็น Contact Cleaner เนี่ย เขาจะแห้งไปโดยอัตโนมัตินะครับ จะไม่มีคราบ ของ ของน้ำเนี่ยนะครับ ติดอยู่ที่ตัวเซ็นเซอร์ เพราะถ้ามีคราบน้ำติดอยู่นะครับ ตัวเซ็นเซอร์เนี่ยจะวัดเพี้ยน นะครับพอวัดอากาศเพี้ยนนะครับเครื่องยนต์จะเสียง ผิดปกติอย่างชัดเจนนะครับอันนี้ระวังไว้ด้วยนะครับก็ง่ายๆถอดออกมาล้างนะครับแล้วก็ปล่อยให้แห้งนะครับจากนั้นก็ประกอบคืนกับที่เดิมนะครับ โอเคก็เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับก็จะมีขั้นตอนของการติดตั้งกลับเข้าไปคร่าวๆนะครับให้นานาได้ชมกันครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คงต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ